มันละหายากแต่ของลักษณะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบความ
ติดว่า
อันนี้ได้นะ
ไม่น้องน้องน้องเขาเอาเสาลมให้หน่อย
กุ๊ก กุ๊กพี่วันพี่หนึ่งด้วยนะ
อาจารย์หนึ่งมาแล้ว อย่างนี้เลยไหม
คิดว่าสองวันที่เหลืออยู่ก็น่าจะ กว่าจะแข่งก็คงน่าจะสมบูรณ์
วางแผนว่ายังไงว่าเป้าหมายของเราขณะนี้คือยังไง
เป้าหมายถึงจะการันตีว่าเราเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเรา ไม่ได้หนึ่งแต้มจากเยอรมันเนี่ยก็ต้องต้องลุ้นจากทุกสายที่ที่กำลังแข่งโดยเฉพาะเขาแข่งหลังเราด้วยนะคะก็ต้อง